มาแล้วทุกคน โค้ชอิ๊ดมาแล้ว วันนี้โค้ชเสร็จงานก็ออกมาทำคลิปให้ทุกคนเลยนะ จิตของทุกคนทรงพลังนะทุกคน เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว พอดีโค้ชโพสต์ในส่วนที่มีลูกค้าจองบ้านนะคะ แล้วมีน้องเข้าคอมเมนต์ตรง direct message ให้โค้ชว่าโค้ชขอพลังใจพลังจิตนิดนึงสิ เป็นพลังสู้ไฟท์ในส่วนหน้าที่การงานของโค้ชไง เพราะว่าตัวโค้ชอะโค้ชไฟท์กับตัวเองไม่ได้ไฟท์กับใครนะคะ โค้ชใช้ในเรื่องส่วนกฎแรงดึงดูดค่อนข้างสูง ณ ตรงนั้นโค้ชบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยจิตของทุกคนทรงพลังเหมือนที่โค้ชเคยเทรนตรงหน้าไลฟ์หรือตรงคลิปต่างๆ ทุกคนไปกดดูได้นะตรงนั้น หรือคนใหม่ที่พบเจอคลิปของโค้ชอ่ะ เดี๋ยวโค้ชจะโชว์หลักฐานให้ดูนะ ว่าลูกค้าจองในส่วนของอสังหาบ้าน ตรงโครงการของอีทอสังหาครบจบทุกเรื่องในที่เดียว บ้านและที่ดิน หน้าตรง 3 วันที่ผ่านมานี่เองค่ะ พอดีโค้ชไปลงตรงภาพ ซึ่งตรงนั้นอะตรงแอปฟ้าหรือช่องทางต่างๆของโค้ชเนาะแต่ว่าตรงนั้นเป็นภาพนิ่งไงคะ แล้วน้องก็ขอพลังใจให้โค้ชทำคลิปให้นิดนึง โค้ชก็ออกมาทำคลิปให้วันนี้นะคะ เผื่อที่ว่ากัลยาณมิตรที่มาพบเจอ เอาตรงนี้ไปใช้ได้นะ เพราะโค้ชใช้ได้ผลจริงๆ ไม่ว่าอาชีพใดๆ ทุกคนลองเอาไปฝึกใช้ คือเอาไปทำจริงๆค่ะ ทำจริงๆได้เหมือนตัวโค้ชอะที่โค้ชเคยเทรนสม่ำเสมอใช่ไหม ในส่วนเรื่องกฎแรงดึงดูด คือตัวเราจะต้องกลับมาอยู่ในพลังงานด้านบวกก่อน คือยอมรับก่อนนะว่าณปัจจุบัน ณ ตอนเนี้ยคือเราใช้ในชีวิตณปัจจุบันของเราประมาณไหน เราเจอพลังงานลบอะไร เราก็ไม่ต้องไปคิดถึง เพราะ 5 นาที 10 นาทีก็ผ่านไปละ เหมือนตัวโค้ชอะเจอพลังงานลบอะไรต่างๆ โค้ชก็ไม่ไปคิดถึงตรงนั้น ก็คือแค่กลับด้านมาอยู่ด้านบวก เราเจอในสิ่งที่ลบๆ เราก็ล้างพลังงานลบออกไป เหมือนที่โค้ชเคยเทรนทุกคนอะหายใจเข้าลึกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกั้นหายใจไว้เจ็ดตรงนี้ เพราะโค้ชถูกจริตตรงนั้นไง แล้วค่อยผ่อนคลายออกไป แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ค่ะ วนไป ฝึกใหม่ๆก็ประมาณห้ารอบ แต่ตอนเนี้ยโค้ช ตัวของโค้ชเองนะคะ ในส่วนที่ว่าโค้ชเจอพลังงานลบอะ ตรงนั้นโค้ชล้างพลังงานลบของโค้ชอะให้ออกไปประมาณต่อครั้งอะ 10 กว่ารอบ 12 รอบขึ้น อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ล้างพลังงานลบ ตรงนี้ไปดูตรงแอปแดงก็ได้ค่ะ ว่าคุณถูกจริตตรงไหน แล้ว ล้างพลังงานลบเสร็จโค้ชก็จูนสมาธิ จูนสมาธิในส่วนที่เอาสิ่งที่ดีๆเข้าสู่ตัว รักษาไวเวอร์ชันของเรา จากการที่เราเจอพลังงานลบณปัจจุบันตรงนั้นเราล้างออกไปแล้ว5นาที10นาทีมันก็คือผ่านไปแล้วค่ะแค่ลมหายใจเรา5นาทีมันก็คืออดีตไปแล้วตรงนั้นแล้วก็อย่าเก็บมาคิดเยอะเอาแค่ตรงนั้นมาเป็นประสบการณ์ในชีวิตให้เราได้เรียนรู้ได้เรียนรู้แล้ว พลังรักษาพลังงานขึ้นไวเวอร์ชันของเราให้อยู่ณปัจจุบันเอาจิตที่ส่งออกกลับมาอยู่กับตัวณปัจจุบันดูแลตัวเองดูแลสุขภาพจิตและกายของเราให้เราอยู่ใน flow ที่มีพลังงานบวกอย่างสม่ำเสมอเป็น routine เริ่มจากสิ่งเล็กๆ mindset ของเราถ้าเราไม่เป็น fixed mindset เราเป็น growth mindset ตอนที่เราจูนกับคลื่นจักรวาลเราจะได้ใช้เหมือนประมาณว่าเราอะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลนะตรงนั้น ตรง manifest ของเรา เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่เป็น growth mindset เหมือนของโค้ชโค้ชทำงานเป็น routine อะทุกวันเนี่ยโค้ชทำงานด้วยความสุขสนุกของโค้ชโค้ชอยู่ใน flow ที่เบาสบายไม่ต้องเอาตัวเองต้องออกไปวิ่งทำงานให้เหนื่อยจากข้างนอกค่ะคือโค้ชเป็นนายหน้าอสังหาอิสระแต่โค้ชใช้ในส่วนเรื่องกฎแรงดึงดูดได้ผลก็เพราะว่าโค้ชเอาจิตที่ส่งออกในทุกๆครั้งที่โค้ชเคยเจอในช่วงชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตที่โค้ชยังไม่ได้ตื่นรู้ตรงนั้นโค้ชใช้เรื่องพลังงานในส่วนที่ เหมือนใช้พลังจิตและพลังใจของตัวเองวิ่งสู่ข้างนอกมากๆอะทำงานอะไรอยากให้ได้ผลลัพธ์ไวๆค่อนข้างทำงานค่อนข้างเหนื่อยแต่ณปัจจุบันโค้ชเรียนรู้และตื่นรู้แล้วโค้ชก็มาอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีๆคลื่นพลังงานบวกที่ดีพูดดีทำดี mindset ของเราเปิด คลื่นพลังงานที่ดีๆสู่ตัวเราอะจิตและกายใจของเราอะ มุ่งแต่สิ่งที่ดีๆ โค้ชทำงานน้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่ เยอะ ก็มันเหมือนกับเราทำตัวให้คู่ควรนะคะถ้าพูดง่ายๆทำตัวให้คู่ควรเราก็จะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร คือตรงนั้นคนใหม่ๆที่เจอคลิปของโค้ชนะคะไม่ว่านายหน้าอสังหามือใหม่หรือกัลยาณมิตรที่มาพบเจอกัลยาณมิตรที่นักรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนใหม่กดติดตามตรงโค้ชอีทตรงข้างบนนะคะตรงรูปบวกอ่ะ ตรงนั้นติดตามโค้ชไว้นะคะ ในส่วนที่ว่ามารับพลังงานบวกๆกันคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ให้กัลยาณมิตรที่ เข้ามาเรียนรู้หรือพบเจอคลิปของโค้ชทีหลังด้วยว่าตรงเนี้ย เขาเผื่อเขาจะได้ไปปรับใช้หรือปลดล็อกในชีวิตสักเรื่องก็ยังดีหลายๆเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีๆภาพบวกๆเหมือนเราแชร์ความรู้การแบ่งปัน เหมือนสร้างบารมีร่วมกันค่ะ ตรงนี้ถ้าแชร์โค้ชได้ด้วยก็ดีนะยังไงก็ติดตามโค้ชไว้นะคะ โค้ชจะคือโค้ชอะตัวโค้ชเป็นโค้ช เรื่องกฎแรงดึงดูดพลังคิดบวก เทรนนายหน้าอสังหามือใหม่ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราจิตของเราตื่นอะเราจิตของเราตื่นรู้ เราจะรู้ว่าตัวเราควรจะดูแลตัวของเราเองยังไง เพื่อให้ทันยุคทันสมัยอยู่ในเหตุการณ์ณปัจจุบัน ทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ เริ่มต้นสิ่งที่ดีๆ ให้แก่ตัวเอง คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะมองไม่แค่ว่าตัวเงิน เอาตัวเงินมาเป็นตัวตั้งต้น เขาจะไม่เอาตัวเงินเป็นสารตั้งต้นนะคะ เขาจะเอาความเหมือนประมาณว่าหาวิชาความรู้ค่ะ หาวิชาความรู้ แสวงหาในส่วนที่ว่าจะทำงานและให้เงินงอกเงยออกมาเข้าสู่ตัวเองอะ่ะ เหมือนภาพ small win เหมือนสร้างปัจจุบันให้ดี เพื่อที่อนาคตที่สดใส ที่จะแปลเป็นตัวเงินกลับเข้ามาหาสู่ตัวเองและครอบครัวได้ยังไง ให้เราเป็น growth mindset นะคะ เราอย่าไปเป็น fixed mindset รักษา vibration ของเราไปดูตรงคลิปต่างๆ ที่โค้ชเคยทำไว้ให้นะคะ และโค้ชจะให้ตัวโค้ชออกมาแบ่งปันตรงไหน คอมเมนต์มาในเชิงสร้างสรรค์ได้ค่ะ บอกโค้ชมาได้ตรงช่องคอมเมนต์นะคะกัลยาณมิตรเพื่อนๆที่น่ารัก หรือถ้าเป็นอะไรที่ลึกๆ คุณไป direct message ให้โค้ชได้ ตรงนั้นโค้ชจะไปตอบให้ทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนอยากรู้เรื่องอะไรในส่วนลึกๆ ในส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนรู้ในส่วนเรื่องจิตวิญญาณ โลกภายในเพื่อสร้างโลกภายนอก สร้างตัวเองให้เป็นเราเตอร์เป็นกฎแรงดึงดูดนะคะ ไม่ว่าอาชีพใด ๆ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา เราต้องกลับมารักตัวเองก่อน กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน ตัวเองแข็งแรง มีสุขภาพจิตและสุขภาพใจที่ดี อยู่ในคลื่นพลังงานบวกไวเวอร์ชันที่ดี เราจะไปสร้างในส่วนเรื่องของโลกมิติที่สามของเราเพื่อเป็นตัวเงินกลับมาหาเราได้ หรือเป็นความสุขที่ชีวิตของเราเป็นผู้เลือก เราจะต้องเลือกในสิ่งที่คู่ควรกับตัวเรา เราอยากจะอยู่จุดไหนตรงหน้าจักรวาลตรงเนี้ย เราอยู่ได้ เราทำได้ จิตของทุกคนทรงพลัง ยังไงก็ด้วยรักจากโค้ชอินนะคะ